สวัสดีค่ะ น้องๆ ไอ คิว Plus คะวันนี้พี่เฟิร์นพาหนูมารู้จักกับการตัดเลขเศษส่วนค่ะ การตัดเศษส่วนนั้นมีข้อดีตรงที่ว่าทำให้เราคิดเลขง่ายขึ้น ในเวลาที่เราเรียนระดับชั้นที่สูงขึ้นไปเนาะ ถ้าฝึกเนี่ยเราเริ่มฝึกตั้งแต่ปสาม ปสี่ ปห้า ประมาณนี้ค่ะ หนูก็จะสามารถตัดเลขเศษส่วนได้เร็วขึ้น แต่สำหรับพี่ๆที่ยังตัดเลขไม่คล่อง มาดูคลิปนี้เราน่าจะตัดเลขได้คล่องขึ้น คิดเลขก็เร็วขึ้นด้วยพร้อมไหมโอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ การตัดเศษส่วนอันแรกจำเป็นต้องรู้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงท้ายด้วยศูนย์หรือห้า ถ้าศูนย์กับห้านี้ง่ายมาก เพราะว่าตัวเลขที่หารศูนย์กับห้าลงตัวนั้นมีแค่ตัวเดียว คือห้า โอเคเนาะ เลขห้าเป็นตัวเลขที่ใช้ตัดเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์กับห้า ทำยังไง อ่า โอเค มาดูกันว่าเราจะตัดยังไง อันแรกเลย หนูไปดูนะคะว่า สามสิบห้า กับ หกสิบ เนี่ย หนูดูในโจทย์ของพี่เฟิร์น เห็นไหมว่าข้างบนก็ลงท้ายด้วยห้า ข้างล่างลงท้ายด้วยศูนย์ โอเค อาจจะเป็นห้าทั้งเศษและส่วนเลยก็ได้ ขอแค่ เป็นศูนย์กับห้าอะไรก็ได้ โอเค คราวนี้ สามสิบห้า เนี่ย เราก็นึกเลขได้ว่า เออห้าคูณอะไรให้ได้ สามสิบห้า นึกสิห้าคูณอะไรได้ สามสิบห้า ห้า เจ็ด โอเค เราก็จะใส่เจ็ดเอาไว้ ต่อไปค่ะ ห้าคูณอะไรได้ หกสิบ ห้า สิบสอง เป็น หกสิบ นี่ไง เราสามารถแตะเลขได้ง่ายๆแค่นี้เอง ขออีกทีเนาะ อะไรคูณกันได้ เก้าสิบห้า ห้าคูณอะไรได้ เก้าสิบห้า โอ้โห นึกไม่ออกอ่ะ มันเลยแม่สุคูณเราไปเนาะ คอนเซปต์เราก็คือคิดหารตัวหน้าก่อน ห้าคูณอะไรได้ เก้า ห้า หนึ่ง เนาะ ห้า หนึ่ง เป็นห้า ลบกับเก้าเหลือสี่ ใส่สี่ตัวน้อยๆไว้ เห็นเปล่า อุ๊ย ไม่เห็นเลยหรอ เอาใส่สี่ตัวน้อยๆไว้ตรงนี้ เราก็จะมองเป็นเลข สี่สิบห้า ละ ห้าอะไรได้ สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ถูกไหม ต่อไปค่ะ ห้าอะไรได้ สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ โอเค เอาใหม่ค่ะ ขออีกทีเนาะ ศูนย์กับห้าทำเหมือนเดิม ห้าอะไรได้เก้ามีไหม ไม่มี เอาใกล้เคียงค่ะ ห้า หนึ่ง เป็นห้า ลบกันเหลือ สี่ ห้าอะไรได้ สี่สิบ มองเป็น สี่สิบ แล้วนะ ห้า แปด สี่สิบ ค่ะ ต่อมา ห้าอะไรได้ หนึ่งร้อยห้า อ่า เราดูทีละตัวแล้วกันเนาะ ดูแค่สิบก่อน ห้าอะไรได้สิบ ห้า สอง สิบ ต่อไปดูเลขห้า ห้าอะไรได้ห้า ห้า หนึ่ง เป็นห้า เห็นไหม หนูมีคนบอกว่า เฮ้ย พี่หนู advance ขึ้น หนูไม่ตัดแค่ศูนย์กับห้าแล้วได้ไหม เพราะว่าข้อสามอ่ะ หนูรู้สึกว่า อืม มีเลขตัวหนึ่งที่หารมันทั้งสองตัวได้ลงตัวอีกตัวหนึ่งอะค่ะ อ๋อ เยี่ยมเลย ถ้าน้องรู้สึกแบบนั้นได้แปลว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะ คราวนี้อ่ะเราลองใช้เลขตัวอื่นนะคะ มีน้องนึกออกบอกว่าเลขสามได้ไหมคะพี่ ได้เลยสามอะไรได้สิบแปดคะ อ๋อสามหกสิบแปดสามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดคะสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดโอเค ปิ้งปอง อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่างเรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ โอเค ไปต่ออันต่อไปนะคะ เราลองมาคูณเศษส่วนนะคะ ลองมาคูณเศษส่วนกันดีกว่า อ่า การคูณเศษส่วนเราเอาเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ทันเบ้าทำอย่างไร วิธีการตรงๆก็คือเอาเศษคูณเศษแบบนี้เลยสี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทดหนึ่ง เป็นห้า ต่อไปค่ะ ตัวส่วนคูณกัน ก็เอาเจ็ดคูณแปด เจ็ด แปด ห้าสิบหก อูอู เหมือนกันทั้งเศษและส่วนแบบนี้ เราจะตัดกันได้เลย โดยเอาห้าสิบหก หนึ่งคูณห้าสิบหก ห้าสิบหกคูณหนึ่งได้ห้าสิบหกตอบหนึ่ง โอเค แต่มันมีวิธีไวกว่านั้นนะคะ ขอลบใหม่ได้ไหมไม่เอาแล้วอะไม่อยากได้วิธีนี้เลย ขอเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ พี่เฟิร์นจะสอนอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่รู้สึกได้ว่า เอ มีแม่สี่ เวลาเราตัดเศษส่วนเนี่ย ดูวิธีลัดด้านล่างเห็นไหมอ่ะ ตรงนี้ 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 <laughs> อยู่ตรงนี้ โอเค เวลาวิธีลัดก็คือว่าให้หนูเอาแม่ที่เรานึกออกในใจ ท่องคูณอะไรนึกออกก็ใช้ได้เลย ตัวอย่างเช่นแม่สี่ หนูดูซิว่า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ อะไรได้แปด สี่ สอง เป็นแปดนั่นเอง เอาใหม่ขออีกทีนึงนะ เจ็ดบ้าง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด อะไรได้สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ คราวนี้แม่สองบ้างดีกว่า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ว้าว ตอนนี้เหลือข้างบนตัวเศษเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเลยเห็นไหมคะ ตัวส่วนก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งเห็นไหมคะ มีคนงงในใจ นี่ค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมไหมคะ เป็นหนึ่งเหมือนเดิมเลยเห็นเปล่า โอเคเนาะ เราไม่ต้องไปนั่งคูณเลขเยอะๆด้วย ดีป่ะคะ เป็นสูตรคูณที่เราท่องถึงอยู่แล้ว เอาใหม่ข้อที่สอง ข้อที่สองขอแม่สามนะ สามหนึ่งสาม สามอะไรได้ยี่สิบสี่ ตอกติ๊กตอกสามห้าสิบห้า ไม่ใช่ สามหกสิบแปด ไม่ใช่ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยังไม่ใช่ ขออีกที สามแปดยี่สิบสี่ ว้าว ขอใส่แปดไว้เลย เก้าหนึ่งเก้าค่ะ เก้าอะไรได้สิบแปด เก้า สอง สิบแปด คราวนี้พี่เห็นได้ว่าแม่สองก็ใช้ได้นี่นะสองอะไรได้แปดขอสองนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ หนึ่งส่วนสี่ได้เลย ทันอยู่ไหม โอเคไปข้อถัดไปนะคะ อ้าวมา ต่อไปนะคะแม่ หกดีไหมเออหกหนึ่งหก หกอะไรได้สิบแปด หกสามสิบแปดต่อไปค่ะห้าหนึ่งห้า ห้าหกสามสิบได้ออกมาว่าตอบเลยไหมยังยังยังนึกได้ว่าแม่สามยังตัดได้อีกขอแม่สามอีกทีน่ะสามหนึ่งสาม สามสองหกตอบเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อถัดไปค่ะแม่สิบเอ็ดเลยแล้วกันสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหกคำตอบสุดท้ายคือเศษสามส่วนสี่เพราะว่าแม่สามกับแม่สี่ตัดเป็นไม่ได้แล้ว แค่นี้งงไหมเราแค่ท่องสูตรคูณไปถึงเราก็ตัดได้แล้ว มีคูณเศษส่วนก็ต้องมีหารเศษส่วนใช่ไหมมาหารเศษส่วนกันดีกว่าการหารเศษส่วนเรามาลองดูนะคะอันแรกเลย การหารเศษส่วนพี่เฟิร์นบอกไว้ว่าให้หนูเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเอาใหม่ขออีกทีนะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนทันอยู่ไหมอ่ะถ้าทันเราไปกันต่อนะ ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนหารโอ้ยย้ำอีกแล้วต้องได้ละต้องได้แล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเจ็ดส่วนเก้าคูณด้วยเศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้า เดาได้ไหมแม่อะไรดีคะแม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสี่สามสิบหกไปต่อที่แม่เจ็ดละกันเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าสามสิบห้า สี่กับห้าตัดกันได้อีกไหมสี่อะไรได้ห้ามีไหมนะ ไม่มีเพราะฉะนั้นตอบเลยเศษสี่ส่วนห้า ต่อไปข้อที่สองค่ะข้อที่สองเราลองไปดูเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน จึงคูณด้วยยี่สิบแปดส่วนยี่สิบตัดเลยสี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดตอบเลยเศษสี่ส่วนห้าว้าว โอเคไหมเห็นไหมตัวเลขไม่เหมือนกันก็ตอบเศษสี่ส่วนห้าเหมือนกันได้ด้วย ขออีกครั้งนะข้อที่สามมาลองด้วยกันมา ยี่สิบห้าส่วนห้าสิบน้องๆตอบพี่เฟิร์นได้แล้วค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้มาเป็นเศษสิบส่วนด้วยสิบห้ามา ฮยอ เราอย่าลืมเทคนิคลัดของเราตั้งแต่แรกลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าให้ใช้แม่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแม่ห้านั่นเองมา ห้าห้ายี่สิบห้าห้าสามสิบห้า สุคูณพร้อมพี่อีกครั้งนะคะ ห้า สิบเป็นห้าสิบหรือแม่สิบดีอ่ะแม่สิบก็ได้มีคนเนาะท่องแม่สิบได้อยู่แล้วสิบหนึ่งสิบสิบห้าเป็นห้าสิบอุตตา เราเจออะไรอีกเนี่ยลูก อ่าเราเจออีกตัวหนึ่งที่สามารถตัดได้คือแม่ห้า ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าซ้ำอีกครั้งเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เลยคือเศษ หนึ่งส่วนสามทันไหมคะ โอเคไหมย้ำให้อีกครั้งนะหนูก็แค่เอาเศษ เห็นไหมนี่ค่ะเศษคูณเศษได้นี้เห็นไหม ส่วนคูณส่วนได้ตัวนี้เห็นเปล่าโอเคไหม น่าจะได้อยู่นะคะโอเคค่ะสำหรับน้องๆที่มีคำถามอะไรสามารถ inbox มาถามพี่เฟิร์นในเพจ ไอ คิว Plus หรือที่ ไอ จี ไอ คิว Plus ได้เลยยินดีตอบคำถามแล้วเจอกันในคอร์ส เรียนของเรานะคะบ๊ายบาย ถ้าน้องๆคนไหนสนใจและชอบคลิปของพี่เฟิร์นน่าจะยังไม่เชยเกินไปถ้าพี่เฟิร์นจะบอกว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พี่เฟิร์นเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ